Thank you คาบี้นะครับระวังตกนะครับ เฮ้ยมีใครจับน้องเพราะกลัวน้องตกอะ ระวังตกนะครับระวังหงายหลังนะครับ คาบี้1ถุงนะครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะไม่อุ่นค่ะเป็นจัมโบ้ซอสเศษสี่นะคะ
คาบี้เรา hot and spicy นะครับ 38 บาทรับมา 50 บาทนะครับ
ค่ะแล้ว น้ำส้มไม่มีไม่เอานะ
ระวังตกครับเดี๋ยวพี่
วอฟเฟิลอะไรนะ ค่ะ
สักครู่เดียวนะคะพี่
อ๋อค่ะได้ค่ะอย่างละหนึ่งอันนะคะ
พอ12 บาทนะคะเดี๋ยวพี่ไปอุ้มลงอย่าเพิ่งลงนะ ระวังตกครับ นี่ครับพอ12 บาทด้วยครับ ค่ะ <laughs> Please wait for a moment. มีอะไรบ้างคะพี่ฝ้ายจัดมาเลยค่ะ
สรุปเป็นจัมโบ้สี่
จัมโบ้4นะคะ
แล้วก็ buttermilk หนึ่งแล้วก็เบคอนหนึ่งจ้ะ
เบคอน 1